น้ำมันพรายเป็นทั้งเสน่ห์และคำสาป มันไม่ได้ให้แค่ความรัก แต่มันให้ความผูกพันแบบที่ไม่มีวันหนี ความรักที่ไม่ได้มาจากใจ คือพันธนาการที่ไม่มีวันคลาย บางคนหลงจนเสียสติ บางคนรักจนฆ่าตัวตาย และบางคนแม้จะได้สมหวัง แต่สุดท้ายก็ต้องชดใช้ด้วยสิ่งที่ตนรักที่สุด เพราะคนที่ใช้ก็ไม่เคยรอดจากผลกรรม ไม่มีใครหลุดพ้นจากพลังของพรายได้ คนโบราณถึงเตือนเสมอว่า อย่าเลือกหาความรักจากวิญญาณ อย่าเล่นกับพราย เพราะพรายไม่เคยรักใคร และพรายไม่เคยให้อภัย แม้เขาจะรักเราได้